กลาโหมสหรัฐยืนยัน วิดีโอฝูง UFO รูปทรงพีระมิดเป็นของจริง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว และเชื่อในเรื่องที่พวกเขาเคยมาเยือนโลกของเรา ผ่านยานอวกาศรูปทรงแปลกๆที่เรียกกันว่า UFO แล้วล่ะก็ นี่อาจเป็นหนึ่งหลักฐานที่น่าสนใจที่คุณควรจะรู้ไว้ ย้อนกลับไปในปี 2019 กองทัพเรือสหรัฐได้จับภาพอากาศยานปริศนารูปทรงพีระมิดอย่างน้อย 6 ลำ ที่ลุกล้ำเข้ามาอย่างน่านฟ้าสหรัฐ ใกล้กับจุดฝึกซ้อมใหญ่หมู่เกาะชแนลนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย โดยมันลอยอยู่ช้าๆ ด้วยความเร็วประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหนือเรือรบของสหรัฐอย่างน้อย 4 ลำ รวมถึงเรือพิฆาต USS คิดที่ระดับความสูงประมาณ 700 ฟุต เรื่องนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน จนกระทั่งผู้สร้างภาพยนตร์นามว่าเจเรมี คอเบล และนักข่าวจ็อบแนปได้รับคลิปนี้มาและเผยแพร่มันผ่าน channel YouTube ของพวกเขาเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าวิดีโอดังกล่าวจะดูเหมือนกับวิดีโอเกี่ยวกับ UFO ที่มีอยู่มากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่รอบนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ออกมายอมรับว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นของจริง ซึ่งถูกถ่ายโดยเจ้าหน้าที่กองทัพเรือสหรัฐ และมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกสร้างขึ้นแต่อย่างใด อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถูกเปิดเผยคือ ภาพของนักบินที่พบกับวัตถุที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอากาศยานไร้คนขับ มันมีทรงกลมและเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำและหายไป คาดว่ามันอาจจะจมน้ำ แต่ก็ไม่พบซากของมันแต่อย่างใด ฉันยืนยันได้ว่าภาพถ่ายและวิดีโอที่ถูกอ้างถึงนั้น ถูกถ่ายโดยบุคลากรทางกองทัพเรือ ชูซาน กอฟ โฆษกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ระบุในแถลงการณ์ที่มอบให้กับสื่อ และเธอกล่าวว่ามันได้ถูกรวบรวมเอาไว้เป็นเหตุการณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ UAP ที่จะต้องถูกตรวจสอบต่อไป สำหรับ UAP หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ เป็นคำที่ถูกนำมาใช้ใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงคำว่า UFO หรือวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ เพื่อไม่ให้เกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมายเวลาเจอสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้บนท้องฟ้า ชูซานกล่าวต่อไปว่า ดังที่เราได้กล่าวไปแล้วว่า เพื่อรักษาความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน และเพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูล ที่อาจเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่อาจเป็นอริศัตรูกับเรา ทางกระทรวงกลาโหมไม่สามารถพูดคุยรายละเอียดต่างๆ อย่างเป็นสาธารณะได้ แม้ว่าจะเป็นการสังเกตการณ์หรือการตรวจสอบเรื่องการลุกล้ำน่านฟ้าในระหว่างการฝึก รวมถึงข้อมูลในตอนแรกที่ระบุว่าเป็น UAP นอกจากนั้นยังมีรายงานระบุว่า อากาศยานลึกลับมีอัตราเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าโดรนของกองทัพสหรัฐ และบางลำยังลอยอยู่เหนือเรือรบนานกว่า 90 นาที ซึ่งไม่มีโดรนชนิดใดบนโลกนี้ทำได้นานขนาดนั้น ถึงแม้จะออกมายอมรับว่ามันคือของจริง แต่กระทรวงกลาโหมก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ และยืนยันว่าพวกเขาจะทำการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังแน่นอน สำหรับตัวอย่างของการพบ UAP ที่น่าสนใจอีกเคสหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี 2019 เมื่อเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธที่อยู่บนเครื่องบิน F-18 ใช้ iPhone ของเขาถ่ายภาพวัตถุประหลาดได้ 3 ลำ บริเวณน่านฟ้าใกล้กับฐานทัพอากาศในเวอร์จิเนีย เวลา 14:44 น.เขาถ่ายภาพวัตถุประหลาดทรงกลมได้ ต่อมาเวลา 15:02 น.เขาพบกับวัตถุประหลาดอีกหนึ่งลำ มันมีรูปทรงคล้ายกับลูกโอ๊ก ต่อมาอีก 12 นาที เขาก็พบกับวัตถุที่มีรูปทรงคล้ายกับเรือเหาะโลหะ วัตถุทั้ง3ลำมีลักษณะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จากรายงานระบุว่า วัตถุเหล่านี้สามารถลอยนิ่งอยู่ในกระแสลมแรงได้ โดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ซึ่งมันอยู่นอกเหนือความสามารถของบอลลูน หรือโดรนที่พวกเขารู้จัก สำหรับปรากฏการณ์ UAP ยังคงเป็นสิ่งที่สร้างความฉงนให้กับเราต่อไป มันอาจเป็นบางสิ่งจากฝีมือมนุษย์ด้วยกันเอง หรือเป็นบางอย่างที่มาจากฝีมือของผู้ที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าสิ่งที่พวกเขาค้นพบ มันคืออะไรกันแน่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากรับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ